ก็จะเห็นว่ามันเป็นชั้นๆนะคะ 1 2 3 ค่ะทุกคนนี่นะคะ
Diet.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูการเพาะเห็ดแบบง่ายๆบ้านๆนะคะ แบบบ้านเฟิร์นนะคะ อุปกรณ์ใช้ไม่เยอะแต่ขั้นตอนการทำเนี่ยอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูการทำกันเลยค่ะ
เอาไม่ถือด้วย มาช่วย
พอแล้วพอแล้ว
ไปไหน จะวางตรงไหนอะ จะเอาอีก
อือฮึ แล้วก็ใส่ฟางแห้งค่ะ อ่ะเบอร์
No. So you make it down. Here, here, here.
ค่ะแล้วก็มันยังร้อนอยู่นะคะ อันนี้อุปกรณ์ทุกอย่างก็คือฆ่าเชื้อนะคะ มือก็ ฉีดฆ่าเชื้อแล้ว
No. Like this. Ah.
ค่ะแล้วก็ปูนขาวนะคะโรย เสร็จแล้วเราก็ใส่ ลำนะคะลำข้าวหรือลำ อะไรก็ได้
Check it out mixed it.
ไม่เนี่ยมันมิกซ์โอเค ค่ะนี่คือถุงเชื้อเห็ดนะคะเห็ดนางรม อันนี้คือฆ่าเชื้อนะคะ เราจะเอาออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะวางไว้ตรงขอบขอบนี่นะคะทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นชั้นๆนะคะ 1 2 3 ประมาณ 4-5 ชั้นนะคะ แล้วก็เราก็จะผูกปากถุงนะคะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อน แล้วก็ทำจนเสร็จเลยนะคะ อันนี้นะคะของเฟิร์นเป็นเห็ด เป็นเชื้อเห็ดที่ขายออนไลน์นะคะ เฟิร์นซื้อมา2กิโล แล้วก็มีอีกอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นเห็ดนางรมสีน้ำตาล แล้วก็มีเห็ดนางรมสีเหลืองนะคะ เราจะทำจนเสร็จหมดเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันค่ะ ค่ะพอเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเผาเข็มนะคะ ฆ่าเชื้อแล้วนะคะ เข็ม เจาะรูให้มันหายใจนะคะ นี่นะคะเราก็เอาใส่ไว้ในที่มืดๆนะคะ มืดแล้วก็ชื้นนะคะ
This one is how many day after it can be I can eat mushroom salad?
20 days. No, 1 month.
1 month. 1 month I have to wait this for eat.
ก็ between 1 month you can buy from
I better go market and buy.
Yeah.
Why I must wait 1 month for that?
If you want a fresh one, you have to make a little bit patient.
ทุกคน Fashion. Okay. This ทุกคน you see? She make it, not me. <laughs> I hope it come out mushroom. If not come out, <laughs>
What you gonna do tomorrow?
I go market and buy. <laughs> Okay, ทุกคน see you. I close. It must stay dark, huh?
อือฮะ
Okay. ทุกคน 1 month after, see you. <laughs>
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ตื่นเต้นมากเลย เรากำลังจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ นี่นี่นี่อุ้ยดอกไม้สวยแล้วค่ะทุกคน ดูดู
Dur şöyle.
โอ้ทุกคนคะ ถุงเบ้อเร่อเลยค่ะ เอ้ยไม่ใช่ถุงเบ้อเร่อ
Şöyle.
มันใหญ่มาก
ไม่ตัวใหญ่
อุ้ยเห็ดเบ้อเร่อเลยค่ะ
จับได้ไหม
จับได้ จับ ได้
Okan sev oğlum sev. Şöyle sev.
<laughs>
<laughs>
ยังไม่เอากระเป๋า
จีจี
Oo. Vay. Oh, this.
โอ
Wow.
้ ดูเทียบกับหน้าบ้าบ้า <laughs> ใหญ่มาก ภูมิใจมากปลูกเองนะคะ ทำการเก็บเห็ดนะคะ ตื่นเต้น อุ้ย โอเค
อุ้ยตัวใหญ่
นี่อุ้ยทุกคน อุ้ย
That one smaller.
สมอ
Maybe.
อ๋อ ขาวจัวหน้าเจี๊ยะ โอเคดีวันเลย อ่ะโอเคค่ะ เที่ยวเลยค่ะทุกคนดู
Şunu
เนี่ย you make it
Tamam.
โอ้ ได้หลายมื้อเลยค่ะทุกคน นี่นี่ dry ไป because name stay inside. They are
But under this, yeah, under water. Tamam.
ค่ะทุกคนนี่นะคะ เห็ดดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ เปิดดินนิดหน่อยเมื่อกี้ว่าป้าเอาวางกับพื้น ล้างได้ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราได้เมนูเห็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำ What you want to eat?
Tom yum.
ต้มยำ
Yes, tom yum gai.
ต้มยำไก่อ่ะ ต้มยำไก่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำต้มยำไก่กับเห็ด เห็ดแบบใส่เยอะๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันในครัวกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาบนบ้านค่ะแล้วก็จะมาเตรียมตัวทำ ต้มยำไก่นะคะป้าบอกว่าเธอขอกินอยากเห็นเห็ดแล้วอยากกินต้มยำไก่นะคะแบบแซ่บๆสดน้ำร้อนๆนะคะเฟิร์นก็จะมา ทำนะคะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะนี่ก็คือเห็ดค่ะคือว่าเห็ดนี่ก็คือแบบ เทียบกับไก่นะคะ เห็ดดอกใหญ่มากดูนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมา ทำกันเลยนะคะแล้วก็ไก่เฟิร์นจะแยกนะคะเอาส่วน เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นเฟิร์นก็จะใส่เกลือนะคะ แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็รากผักชี ใบมะกรูด ใส่ข่า หอมใหญ่ ใครจะใส่ก่อนใส่หลัง ก็ตามใจทุกคนเลยนะคะเฟิร์นใส่ก่อนเพราะว่าเฟิร์นชอบทำให้มันเปื่อยแล้วก็ ให้น้ำมันหวานนะคะ ให้มันแบบมันรสชาติผักมันละลายไปกับน้ำได้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ ปิดฝารอให้น้ำเดือดนะคะ ค่ะน้ำก็เดือดแล้วนะคะ เฟิร์นก็จะใส่ ไก่ที่หั่นเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอ น้ำเดือดแล้วก็เปิดไฟอ่อนแล้วก็ตุ๋นจนกว่า ไก่จะนุ่มนะคะทุกคนแล้วก็ใส่เห็ดลงไปนะคะเนี่ยครับ เห็ดสดมากทุกคน โอ้ น่าทานมากเดี๋ยวเฟิร์นจะเอาไปให้ย่าด้วยนะคะย่าใส่เห็ดเยอะๆเลยค่ะเพราะว่าเห็ดเราเยอะมากขึ้นแบบ มันโตไวมากเลยค่ะทุกคนต้มสักพักให้ เห็ดสุกก็โอเคแล้วค่ะ ค่ะสำหรับ ทุกท่านนะคะที่สงสัยว่าทำไมเฟิร์นไม่ใช้หม้อหุงข้าวนะคะเพราะว่าเฟิร์นติดแล้วนะคะติดใช้หม้อสแตนเลสนะคะในการหุงเพราะมันสะดวก <laughs> ไม่รู้นะคะสะดวกสำหรับเฟิร์นนะคะเพราะมันไม่ต้องมาแบบว่าบางทีเฟิร์นขี้ลืมนะคะลืมข้าวไว้ในหม้อหุงข้าวนะคะ เฟิร์นจะใช้หม้อสแตนเลสนะคะที่มีก้นหนานะคะ ยิ่งหนายิ่งดีนะคะมันจะเก็บความร้อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ไปหุงกันเลยนะคะเดี๋ยวไปซาวข้าวก่อนนะคะพอซาวข้าวเสร็จแล้วนะคะเฟิร์นก็จะใส่น้ำไปแล้วก็วัดนะคะไม่เต็มข้อนะคะคือข้าวแต่ละชนิดนะคะข้าวแต่ละ แต่ละยี่ห้อแต่ละล็อตไม่เหมือนกันข้าวใหม่ข้าวเก่าเราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะ เราก็สังเกตเอานะคะว่าข้าวเราใช้น้ำขนาดไหนนะคะ อย่างของเฟิร์นนะคะก็จะเอามือจุ่มลงไปนะคะ แล้วก็มันจะเป็นแบบเศษ2/3นะคะ ของข้อนิ้วนะคะ คือไม่เต็มข้อนะคะ แต่ก็เกินครึ่งนะคะ จุ่มลงไปเนี่ยนะคะ แล้วก็ มันก็จะเปิดไฟแรงสุดนะคะ เปิดไฟแรงสุดเลยนะคะ แล้วก็เราจะรอให้มันเดือดนะคะ ค่ะ ตอนนี้มันเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ลดไฟอ่อนสุดนะคะ แล้วก็จับเวลานะคะ มาตรงที่ไฟอ่อนสุดนะคะ เปิดไฟต่ำสุดเลยนะคะ แล้วก็หุงไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุกนะคะ ค่ะประมาณ 12 นาทีนะคะเพิ่นจับเวลานะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะไม่มีแบบฟองขึ้นมาจากข้างล่าง แล้วเราก็ใช้กระดาษนะคะ ข้างบนปิดไว้ ปิดไฟนะคะ แล้วก็ให้มันระอุแบบอย่าไปเปิดนะคะ แล้วก็เราจะได้ข้าวที่น่าทานแล้วค่ะ <coughs> ถ้าเรามาทำ กะเพรากันนะคะ เฟิร์นก็ทำง่ายๆนะคะทุกคน ค่ะนี่ค่ะผัดกะเพราไก่ค่ะ ไปทานข้าวกันค่ะ ค่ะนี่ก็คือหน้าตาอาหารนะคะ ต้มยำนะคะนี่ก็เป็นต้มยำของเด็กนะคะ นี่ก็เป็น เดี๋ยวเรามาดูข้าวกันนะคะเนี่ยค่ะทุกคนนะมันก็จะเป็นแบบเป็นเม็ดๆนะคะ แล้วก็ พอคดมันก็จะเป็น เม็ดเหมือน เรียงสวยนะคะ ข้าวก็น่ากินมาก นี่ค่ะ เป็นเม็ดสวยเลยนะคะ
Tamam. Okan peçete getir. Peçete şeyi peçete yok mu?
You know how much I love this. Yes. Tom yum.
ต้มยำ
Tom yum guy. ทุกคน this is my number one soup in Thailand.
อร่อยมาก
I want to test is it spicy or not ทุกคน
อันนี้นะคะใส่พริกนะคะพริกตีพริกขี้หนูหวนตีลงไปแล้วก็ใส่มะนาวน้ำปลาแล้วค่ะก็ใส่ใบผักชีฝรั่งค่ะมันก็พอใส่มะนาวมันก็จะเป็นแบบน้ำข้นนะคะเป็นคล้ายๆน้ำข้นอ่ะ I want to give you taste.
It's not spicy.
โอ้ย you go take plate yourself เลย
What plate? She know about how.
เอา one more one more เผ็ด
What about this one? What is this?
กินกับกะเพราอ่ะ
Oh, ผัดกะเพราอร่อยนะ
ผสมก่อนผสมแล้วค่อยกิน
ทุกคน I want to test. I want to test. Test, test. กะเพรา
อร่อยมาก
Test กะเพราทุกคน
แซ่บ
อร่อยนะทุกคน Really?
กะเพราสะใจมาก
I'm not kidding. This very tasty.
This you like?
Yes. This is also my not give much.
เนี่ย
Wait,
ใกล้มากเบิ้ลมาโยคันเบิ้ล
Huh. This spicy ผัดกะเพรา You want? Huh? Yes, the corn. You see, daddy's boy. Daddy's boy can eat spicy too, same as his daddy. Yeah, yes.
ผสมกับข้าวมันจะได้กินได้หัดกินเผ็ดนะคะ
Yes. Is my favorite.
จี๊ดจ๊าดมากต้มยำสุดยอดเห็ดมันดอกใหญ่นะคะแล้วก็มันไม่ได้แก่นะคะแต่มันดอกใหญ่แล้วแบบมันหนาเวลากัดไปแล้วมันแบบโหฟินมากเลยอะเห็ดปลูกเอง <laughs> ฟินกว่าไปซื้อที่ตลาด2 เท่าโอ้ยดังไป
อร่อยนะทุกคน
โอ้ยดังไป
อร่อยมากๆ
โอ้
But Okan more than me. Okan.
กินอาหารจืดๆมาหลายวันพอมากินอาหารรสแรงๆรสไทยจ๋าแบบมันสะใจสะแก่ใจมากเลยค่ะกะเพราไม่ได้กินมา2 ปี <laughs> ตั้งแต่กลับไทยอะไม่ได้กินกะเพราเลย2 ปีอะอาหารไทยจานแรกที่เฟิร์นให้บาบ้าหัดกินก็คือกะเพรานะคะกะเพราเนื้อสับ
ที่รัก Can you have some more rice, please? How?
Rice finish.
No, not allowed.
Finish.
<laughs>
What finish?
You're not full yet ล่ะ
Don't kidding me. Not full to come. About this 100 kilo belly, how can full with one plate rice? Need to eat two.
You need to diet.
Diet, diet.
Diet? To come. Said diet.
พอแล้ว
She's a my sweet cabbage. <laughs>
พี่โอคานวิ่งหนีไป โอคานดันเอาเวเลย
Okan yapana ya. Okan yapana ya malu.
ค่ะ ก็ this is the first time that we grow this mushroom ใช่ไหม
Yes, to go.
ตอนแรกมันไม่ออกนะคะ
First I
It not come out.
told her, what the hell you doing?
มันไม่ออกอ่ะ แล้วเราก็แบบหูมันเหมือนแบบ มันจะเน่าหรือมันอะไร เราก็ไม่รู้เราทิ้งไปเลยนะคะ เราแบบลืมไปเลย
Because you know, Tukon, I used to it like a go buy shop easy. <laughs> Growing is very hard. This specialty, this mushroom is you need to control humid, you know, humid.
เพราะว่าอากาศมันแห้งมากเลยค่ะ เมืองไทยมันอากาศชื้นนะคะ มันเพาะง่ายมาก อันนี้แบบบางทีเราไม่ได้ฉีดสเปรย์น้ำตอนเช้านะคะ ตอนบ่ายไอ้ที่มันงอกมานะคะ มันแบบมันแห้งแล้วนะคะ แห้งก็คือเราต้องดึงทิ้งแล้วก็รอให้มันขึ้นใหม่ คือมันยากกว่าเพาะที่ไทยมากเลยนะคะ แล้วก็มีอะไรที่ยุ่งยาก อย่างที่ไทยเราก็จะซื้อเป็นก้อนเห็ดมาเพาะเอง อันนี้เราคือจะต้องทำเองทุกขั้นตอน แต่ว่ามันแบบภูมิใจมากเลยค่ะ ทุกคนที่แบบมันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทำแล้วแบบเฮ้ยมันสำเร็จมันได้กินเห็ดเอง มันคนละ feel กับปลูกผักนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ความพยายามในการปลูกใช้ความอดทน แล้วก็ต้องใส่ใจนะคะ ต้องฉีดน้ำวันละ3รอบนะคะ
I say to her, this mushroom not come out. So it's come out at the end.
ค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ชอบความพยายามของพวกเรานะคะ ก็ขอให้กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ
Like ทุกคน
แล้วก็อย่าลืม ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามบ้านไร่ตุรกีนะคะ ก็กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปสนุกนะคะ ของบ้านไร่ตุรกี เราจะพาไปทุกคนไปเที่ยว พาไปกิน พาไปชมธรรมชาตินะคะ ของตุรกีนะคะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสด
สวัสีดีครับทุกคน
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน